เราอยากได้อาหารที่เป็นอาหารโรงแรม 5 ดาว คนทั่วไปสามารถจับต้องราคาที่เราสามารถทำให้ลูกค้ากินได้ สวัสดีครับผมชื่อเชฟเบิร์ดนะครับเป็นเจ้าของร้านกินกับเชฟทีมงานอีก3คนทั้งหมดมีทั้งหมด4เชฟนะครับผมเป็น เจ้าของร้านทั้งหมด4คนซึ่งเป็นเชฟทั้งหมดเลย ก็คือเราเป็นทีมงานเดียวกันที่อยู่ในโรงแรม 5 ดาวแห่งหนึ่งครับผมจากจุดที่ ผลักดันให้เรามาทำร้านก็คือมองเห็นว่าลักษณะของเศรษฐกิจช่วงนี้ก็คือธุรกิจโรงแรมค่อนข้างจะทรงตัวก็เลยคุยกับทีมงานว่าความสามารถของแต่ละคนเนี่ย มันได้สามารถเปิดร้านได้เพราะแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกันทั้งไทยทั้งยุโรปเลยคิดว่าเราอยากได้อาหารที่เป็นอาหารโรงแรม 5 ดาว แล้วมาเปิดร้านแล้วคนทั่วไปสามารถจับต้องราคาที่เราสามารถทำให้ลูกค้ากินได้ก็คือวัตถุดิบหลักๆเลยก็เป็นเกรดของโรงแรม 5 ดาวทั้งหมดครับผม ชื่อร้านจะต้องมี จุดเด่นในการที่ว่าคนทั่วไปจะต้องจำชื่อร้านเราได้ง่ายขึ้นก็คืออาศัยว่าเราเนี่ยเป็นเชฟก็เลยใช้ชื่อว่ากินกับเชฟครับผมเป็นที่มาของชื่อร้านครับผมก็คือร้านกินกับเชฟเนี่ยมันเป็นอาหารสไตล์ ไทยผสมฝรั่งแล้วก็เป็นกึ่ง fine dining ครับผมก็คือการจัดจาน presentation ที่สวยงามครับผมตกแต่งจานเมนู signature ของที่ร้านจริงๆแล้วมีหลายตัวครับที่ขายดีอันดับหนึ่งก็จะเป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือหมูฮ้องกับลงเรือแซลมอนครับนี่จะเป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือหมูนะครับก็เสิร์ฟคู่กับหมูฮ้อง สไตล์ร้านเราจะทำไม่เหมือนที่อื่นตัวลักษณะของตัวหมูเราจะตัดเป็นชิ้นเสร็จจากหมูสดแล้วก็หมักแล้วก็จะเชื่อประมาณ8ชั่วโมง ที่เราทำการซูวีเพราะว่า1ชิ้นเนื้อหมูมันจะสวยครับแล้วก็นุ่มมันจะไม่แข็งเหมือนตัวเราผัดกับหม้อแบบ ตัวนี้เป็นอาหารไทยที่ว่าดัดแปลงมาปนกับอาหารพื้นเมืองภูเก็ตก็คือหมูฮ้องตัวนึงเป็นตัวเลือกสำหรับเป็นน้ำพริกลงเรือแล้วก็เสิร์ฟคู่กับแซลมอนเป็น2สไตล์เป็น2จานให้ลูกค้าได้เลือกอีกตัวก็คือเป็นอาหารฝรั่งก็เป็นพาสต้าตัวสปาเกตตี้เส้นหมึกดำครับซึ่งตัวนี้เราใช้วัตถุดิบเกรด A เลยครับเกรดพรีเมียมมาทำแต่ว่าเราขายราคาแค่ประมาณจาน100 กว่าบาทซึ่งใช้หอยเชลล์ตัวโตๆเป็นของ US ไซส์20 ตัวต่อกิโลครับผมแล้วก็สปาเกตตี้เราก็มาผัดแบบสไตล์ไทยแล้วก็ top ด้วยตัวไข่ปลาแซลมอนไข่ปลาแซลมอนนี่ตกประมาณกิโลนึง 3,500 บาท แต่เราก็มาใช้ในการ presentation ของหวานอีกตัวนึงครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของร้านเลยก็คือตัว crème brûlée ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าหนึ่งด้วยวัตถุดิบที่ว่าทำค่อนข้างยุ่งยากต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับแต่เราก็ทำราคา ที่ว่าสามารถต่ำราคา cost เลยมี 2 รสชาติก็คือ crème brûlée ที่เป็นชาเขียวกับ crème brûlée ที่เป็นเสาวรสนะครับตัวนี้ขายดีมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ว่าขายดีมากลูกค้าชอบสั่งเป็นระดับหนึ่งก็คือกุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวเราจะทำสไตล์แบบตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเราจะทำเป็นตัวแช่แข็งเสิร์ฟกับคู่กับไอตัว radish แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นวันนี้จริงๆแล้วอยากจะโชว์ขึ้นปลาแซลมอนให้ดูด้วยแต่ว่าปลามาไม่ทันตัวปลาแซลมอนเราจะใช้เกรดพรีเมียมคือปลาแซลมอนสดก็คือเราจะสั่งมา2 วัน 3 วันต่อ1ตัวก็จะขึ้นบางทีขึ้นโชว์ให้ลูกค้าดูครับถ้าเปรียบเทียบจากร้านอื่นของเราก็คือ 1 วัตถุดิบที่เราใช้เกรดของโรงแรมหมดเลยแล้วเราคัดสรรวัตถุดิบเอง 2 เมนูที่ออกก็คือเป็นเมนูที่ว่า ออกแบบกันเองหมดเลยแล้วก็ออกมาในกึ่งแบบ fine dining ผสมกับอาหารไทย 3 เรามาขายลูกค้าเราขายค่อนข้างถูกซึ่งคนทั่วไปได้กินของวัตถุดิบที่ดีแต่ว่าราคาสามารถจับต้องได้นะครับผมจริงๆแล้วเราจะมีฝั่งโน้นนะครับจะมีตัวเคาน์เตอร์สำหรับโชว์ให้ลูกค้าดูเวลาเรา presentation แล้วก็ทำอาหารนะครับนั่นคือเป็นจุดเด่นของอันแรกเลยถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอยากจะดูว่า อยากเห็นว่าเชฟทำอะไรบ้างทำยังไงลงจานยังไงก็สามารถดูได้ที่เคาน์เตอร์ครับผม สุดท้ายก็ขอฝากร้านกินกับเชฟไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะครับอยากให้มาชิมว่าอาหารที่เอามาจากโรงแรม5ดาวที่เป็นระดับเชฟทำเนี่ย presentation เอ่ยวัตถุดิบที่เลือกใช้เลยรสชาติเอ่ยค่อนข้างจะเหมือนโรงแรม5ดาวแต่ราคาที่คนทั่วไปสามารถจับต้องได้นะครับก็สามารถมาแวะชิมกันได้ที่ร้านกินกับเชฟนะครับผมอยู่ตรงข้ามวัดควนเลยครับในเมืองนะครับผมนะครับขอบคุณมากๆครับ